สวัสดีครับสวัสดีครับ อย่างที่เราได้แจ้งล่วงหน้าไปก่อนแล้วว่าวันนี้เราจะมาไลฟ์เรื่องชาดำเย็นกัน นะฮะ เอาอีกแล้วกันอีกหน่อย อย่างครั้งที่แล้วอย่างที่ครั้งที่แล้วอะที่บอกเรื่องพลังงานอะพลังงานบวกอะที่อยากจะให้ทุกคนอะปรับเปลี่ยนพลังงานบวกในตัวเองของเราเนี่ย มีใครได้ลองใช้บ้างหรือยังว่าผลออกมาเนี่ยมันเป็นจริงอย่างที่ว่าไหม เพราะว่าอย่างที่หน้าร้านของเราเนี่ย ก็ได้ลองใช้ได้ลองติดตามดู ผลก็คือว่า ลูกค้าเพิ่มขึ้นกว่าเก่าแล้วก็ ลูกค้ากล้าสั่งมากขึ้นกว่าเก่าด้วยเพราะว่าถ้าหากว่าเรามีพลังงานลบออกไปเนี่ย ลูกค้ามองเห็นน่ะ ว่าเราอ่ะเหมือนกับหน้าบูดหน้าบึ้งเนี่ยแล้วขายของเนี่ยลูกค้าเขาจะไม่กล้าสั่งเลยนะว่าเพิ่มหวานลดหวานหรือจะต้องการอะไรเพิ่มเติมเนี่ยลูกค้าก็จะไม่กล้าสั่งลูกค้าได้แต่สั่งแล้วก็ได้อะไรก็ดังนั้นแหละแล้วก็กลับออกไปอันนั้นอ่ะ ก็อยากจะให้ระวังกันด้วยว่า แต่ละคนได้ส่งพลังงานออกไปที่หน้าร้านของเรามั่ง จะบอกไว้นะว่า หน้าร้านของเราเนี่ยลูกค้าร้านกาแฟน่ะน่ารักมากลองสังเกตดูดิแต่ละคนน่ะที่รับของของเราไปอ่ะเขาขอบคุณเรานะ ลูกค้าขอบคุณคนขายอ่ะ มีไหม นั่นแหละอยากให้ทุกคนเปลี่ยนพลังงานกันนะฮะ ลองดูใครอ่ะที่ เหมือนกับจำไม่ค่อยได้ชอบลืมเนี่ยเรื่องการเปลี่ยนพลังงานเนี่ยก็ให้เขียนเอาไว้ก็ได้เขียนเอาไว้ติดที่เครื่องก็ได้ เตือนตัวเองตลอดเวลามองเห็นปุ๊บเราได้เตือนสติตัวเราเองได้ว่าเราควรจะทำอะไรยังไงอย่างน้อยปรับเปลี่ยนไป แต่ละวันแต่ละวันควรจะเปลี่ยนอะไรอะไรเงี้ยแล้วมันจะค่อยๆดีขึ้นไปนะครับอย่างน้อย เราก็ จะมี การอะไรอะการบริการอะที่เหนือกับตัวเองขึ้นไปเราอะเอาชนะตัวเราเองก็พอไม่ต้องไปชนะรอบข้างหรอกเราพัฒนาตรงเนี้ย เพื่อ ชนะตัวเราเอง ให้เหมาะสมกับการที่ว่าเราอะร้านเราจะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆอย่างน้อยลูกค้าเราเยอะขึ้นเราก็มีกำลังใจขายมากขึ้นนะฮะอย่างน้อยก็ ฝากไว้คิดเป็นแง่คิดของแต่ละร้านกันนะฮะ ส่วนวันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องอันนี้ก่อน ชาตัวเนี้ย ชาแดงเวลาสั่งซื้อก็บอกกับน้องๆแอดมินว่าชาแดงใช่ไหมชาแดงนี่เดี๋ยวให้น้องก็พูดแล้วกันว่าทำอะไรได้บ้าง
ชาแดง
ก็ เอาเป็นว่าอันเนี้ยเดี๋ยวขอบอกก่อนว่าอันเนี้ยมันเป็นสูตรเก่าสูตรดั้งเดิมตั้งหลายปีแล้วที่เราสั่งเขาผลิตมาเนี่ยสูตรเนี้ยเป็นสูตรดั้งเดิมเป็นสูตร ที่ว่าขายดิบขายดีอ่ะเป็น ถ้าใครมีประจำร้านไว้อ่ะ ก็จะบอกว่ามันเป็นอะไรอ่ะเป็นรสชาติที่ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเองอ่ะซึ่งไปหาซื้อร้านข้างเคียงแถวนั้นอ่ะไม่มีขายก็จะมีแค่ร้านเราร้านเดียวแล้วก็อยากจะแนะนำอ่ะเวลาชงให้ชงสดเขาเรียกชงสดนะชงเสร็จแล้วก็ทิ้งเลยอย่างเงี้ยนะทิ้งกากไปเลยนั่นนะแนะนำเพราะว่า มันจะได้ความหอมของชา ยังอยู่ความหอมของชามันจะได้ตรงนี้กลับมาแต่ถ้าหากเราชงทิ้งไว้นานๆเงี้ยชงแช่ไว้เงี้ยความหอมมันอ่ะมันก็จะโดนความร้อนอ่ะ เอาออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนความหอมมันเหลือน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอ่ะ ชงแก้วต่อแก้วดีกว่าชงสดนะฮะอันนี้อยากจะแนะนำนะครับ แล้ว มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม ไม่มีเดี๋ยวเรามาอธิบายเรื่องไอ้นี่ว่าทำอะไรได้บ้างอ่ะ อย่างก่อนอื่นก็ก๊อปเลยครับก๊อปเลย ขอเชิญครับขอเชิญน้อง มาสาธิต ถามก่อนชาแดงตัวเนี้ยทำอะไรได้บ้าง
ก็ชาแดงตัวนี้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็สามารถทำได้ก็คือชาดำค่ะ ชาดำเย็นนะคะ แล้วก็ชานมเย็นนะคะ
ชาดำชานมแล้วก็
ค่ะแล้วก็ชามะนาวค่ะ
ชามะนาว ใช่ใช่ชามะนาวที่สามารถทำได้
ค่ะ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าพรุ่งนี้มีเวลา ทำถุงกรองได้ไหมตัวนี้แล้วก็ทำชามะนาวไปด้วยเผื่อวันนี้ไม่ได้ทำชามะนาวไง เหตุผลที่ว่าไม่ทำชามะนาวออกอ่ะเพราะว่า มันเป็นมะนาวที่ มันบอกมาตรฐานไม่ได้อ่ะว่าเราจะใช้ที่เท่าไหร่เท่าไหร่เพราะว่าแต่ละฤดูกาลมันมีลูกเล็กลูกใหญ่แล้วก็บวกกับราคาด้วย ซึ่ง ถ้าเป็นช่วงมะนาวถูกก็น่าจะทำขายอยู่ เนาะแต่ถ้ามะนาวแพงก็หยุดไปก็เท่านั้นเอง แล้วก็บางท่านก็เอาไปทำพวกเกี่ยวกับเบเกอรี่
ใช่ค่ะ
ได้ไหม
เป็นสังขยาก็ได้ค่ะ
นั่นแหละครับก็ใช้ตัวนี้เหมือนกันอ่าฮะแล้วก็ถ้าขายดิบขายดีก็แก้จนได้เลยเนาะ
ใช่
เห็นไหมทำได้อีกนะแก้จนได้ด้วย
คือ หนึ่งถุงก็ทำได้ทุกอย่างเลย
ทำได้ทุกอย่างนะครับโอเคขอบคุณมาก อ่ะวันนี้จะมาสาธิต วันนี้ก็วัตถุดิบ ก็จะมีแค่
ชาแดงค่ะ
ชาแดงกับ
ใช่
น้ำตาล
น้ำตาลทรายขาว
อะไร
น้ำตาลทรายขาวค่ะ
น้ำตาลทรายขาว ของเราจะเม็ดเล็กนะ ครับ แล้วก็น้ำร้อนแค่นี้แต่เราจะใช้เครื่องใช่ไหม
สกัด เครื่องค่ะ
มันเบอร์ปะ อ๋อ ก่อนอื่นเลย ก่อนอื่นเลยแก้วตวง แก้วชง
วันนี้จะใช้เป็นช้อนดำนะคะ
อือฮึ
ค่ะ ก็ถ้าแก้วเล็กก็1ช้อน
ช้อนดำ
1ช้อนพอดีนะคะ
อืม
กับครึ่งหนึ่งค่ะ
กับครึ่งหนึ่ง
ใช่
โอเคครับ ง่าย อันนี้ก็ช้อนดำเหมือนเดิม
ผงชาก็ 1ช้อนดำค่ะไม่ต้องเยอะนะคะไม่ต้องพูนนะคะ ก็คือแบบนี้เลย แก้ว16ออนซ์นะคะ
อันนี้พอดีเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ16 ออนจะพอดีครับ อย่าลืมเกลี่ยมันนะเกลี่ย
ก็เกลี่ยให้ เสมอกันนะคะ สกัดชานะคะ150 ml ค่ะ ไม่ต้องใช้ชาเยอะนะคะก็จะทำให้มีรสฝาด
ฝาด
ค่ะใช่ก็คือว่าให้แบบเสมอพอดี
ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้ว
ใช้ได้แล้วค่ะ
ครับ 16 ออนเสร็จแล้วต่อไปก็22 ออน อย่าลืมเดินน้ำนะครับหลังจากใช้งานเครื่องเสร็จ
แก้ว22ออนซ์นะคะน้ำตาล2ช้อนค่ะ2ช้อนสีดำนี้นะคะ
2 ช้อนครับ
ประมาณนี้นะคะคุณนิดนึงไม่ต้องคุณเยอะมากนะคะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว พูนนิดนึง
นิดนึง
เหมือนกันช้อนนี้ก็พูนเหมือนกันนิดนึงครับ
ใช่ค่ะนิดนึง ผงชานะคะพูนนิดๆนะคะพูนจากแก้วเล็กนิดเดียวนะคะไม่ต้องเยอะนะคะ
ไม่ต้องเยอะพูนนิดนึง
นิดเดียวเองค่ะ สกัดชานะคะ200 ml ค่ะ
200อืม
คนให้น้ำตาลละลายนะคะ
ลืมถามเลยว่าชาแดงถุงเนี้ยกี่กรัมราคาเท่าไหร่
ชาแดงบรรจุ 250 กรัมค่ะ
250 กรัม
ราคา 80 บาทค่ะ
80 บาทโอเค
1 กิโลก็ 290 บาทค่ะ ได้ 4 ถุง สีชาจะไม่เข้มจนเกินไปนะคะ
สีกำลังดี อ่ะ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยววันนี้ชิมให้ก็ได้ ปกติไม่ค่อยอยากชิมเพราะว่าเก็บไว้ให้คนอื่นเสียดาย ขอแก้วเล็กแล้วกัน ก็ มันจะมีความหอมของชาแล้วก็มีความฝาด ของชาออกมาแล้วก็หวานเย็นชื่นใจพูดไม่ถูก ก็เป็นอีกหนึ่งเมนู ที่ว่าชงง่ายสำหรับคนที่เรียนใหม่ๆทำใหม่ๆก็อย่าลืมนะถ้ามันฝาดไปเราก็ลดชาลงใช่ไหม
ใช่
ถ้ามันฝาดไปเราก็ลดชาลงดูให้มันเหมาะสม นะครับ ฮะก็วันนี้ก็ประมาณนี้มีเวลาแค่นี้ <laughs> เดี๋ยวต้องเดินทางไปทำงานที่อื่นต่อไปติดต่องานอีกนะครับ ก็ขอขอบคุณอ๋อเดี๋ยวดูก่อนมีคำถามอะไรไหม โอเค ก็ไม่มีคำถามอะไรก็ขอบคุณนะครับที่รับชมแล้วก็สวัสดีนะครับทุกคนแล้วก็ วันนี้ประมาณนี้ก่อน ก็ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมกันอย่างน้อยก็เป็นกำลังใจให้กัน นะฮะก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ